ตอนนี้แม่วันสิพามาเบิง น้ำระหว่าง ห้วยนาเนาะค่ะห้วยนาเขตรอยต่อของบ้านโนนขวาวกับบ้านโคกกลางเนาะค่ะรอยต่อของเขตโกสุม ขอนแก่นเนาะค่ะตอนนี้น้ำสายหลักของ บ้านโนนตุนเฮาก็คือห้วยนาเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่ง ท่วมหนักคักค่ะ ก็น้ำออกมาจากห้วยนานี่แหละค่ะที่ล้นทะลักเข้าไปท่วม บ้านโนนตุนเฮานะคะกับบ้านท่านถึงบ้านโนนตุนดอกกะ กำลังสิฮอดเนาะค่ะ เส้นทางนี้กะขึ้นไปบ้านโนนตุนเนาะค่ะ ทางพุ่นกะเป็นบ้านโนนขวาว ทางนี้กะโคกกลางใหญ่เนาะค่ะ อันนี้คือน้ำ ห้วยนาเด้อค่ะถ้าผู้ใดอยู่ บริเวณ บ้านบ้านแถวนี้ก็สิฮู้จักเนาะค่ะว่าห้วยนา พิกัดก็อยู่หม่องใดก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะค่ะอันนี้คือบริเวณน้ำหนองน้ำห้วยนาเนาะค่ะ
โคกกลาง
พิกัดกะโคกกลาง <coughs> ขอโทษค่ะ โคกกลางตำบลขอไร่กะร้อยต่อของบ้านโนนขวาวตำบลดอนหัน จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะ กะอยู่ไกลแม่น้ำที่ที่อยู่ได้ค่ะแต่ว่ามันกะ มันมวลน้ำมันมาหลายเนาะค่ะมันก็เลยต้อง ตามที่ภาพเห็นนี่แหละจ้า ยิ่งสิมีพายุเข้ามาเติมอีกอะ จักสิเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องเอาใจซอยเอาใจซอยกันเนาะค่ะ